ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ Killing Me Softly ร้อนรัก ลอบฆ่า จะเป็นยังไงเมื่อหนุ่มหล่อสุดแสบได้เข้ามาในชีวิตของคุณ อาริสสาวสวยที่มีแฟนอยู่แล้วบังเอิญได้พบรักครั้งใหม่กับอดัมจนเธอตัดสินใจทิ้งแฟนเก่าทันทีทว่าหลังจากอยู่กับอดัมได้เพียงไม่นานอาริสก็ได้พบว่ามันได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นกับแฟนคนก่อนหน้าของอดัมเธอคนนั้นหายตัวไปนานกว่า 8 เดือน ความลับที่ว่านั้นคืออะไรกัน แล้วตัวของอาริสล่ะเธอจะปลอดภัยดีหรือไม่ สำหรับวันนี้เรามีโปรโมชั่น Netflix ดีๆ มาแนะนำกับทุกท่าน นอนดูฟริกเริ่มต้นที่ราคา 25 บาท จะดูผ่านมือถือหรือดูผ่านทีวี ทางนอนดูฟริกก็มีแอดมินพร้อมให้บริการ สมัครง่ายๆเพียงแอดไลน์ ID และสแกน QR Code หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับเรื่องราวความรักที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น เริ่มต้นที่คู่รักอย่างอลิสกับเจค ทั้งสองคนนั้นเป็นคู่รักในอุดมคติ อลิสทำงานเป็นนักออกแบบเกม เจคทำงานเป็นวิศวกรขุดอุโมงค์ กิจวัตรประจำวันในทุกๆวันของพวกเขานั้นก็คือการรีบตื่นแต่เช้า เพื่อแยกย้ายกันออกไปทำงานของใครของมัน โดยเส้นทางที่พวกเขาใช้เป็นประจำนั้น ก็คือการเดินทางโดยรถไฟใต้ดินหลายนาทีต่อมาหลังจากแยกย้ายกันออกไปทำงาน ระหว่างที่อลิสนั้นกำลังยืนรอไฟแดงอยู่ เธอก็ได้เจอกับผู้ชายหน้าตาโคตรหล่อคนหนึ่ง ที่เพียงแค่ได้สบสายตา หัวใจของอลิสก็รู้สึกสูบฉีดอย่างบอกไม่ถูก พอหันหลังกลับไปมอง ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นเขาก็ทำงานอยู่ในร้านหนังสือฝั่งตรงข้าม ห่างจากที่ทำงานของอลิสเพียงแค่ข้ามถนน พอถึงช่วงเวลาพักเที่ยง อลิสก็ได้แอบไปยืนดูหนุ่มหล่อคนนั้นอีกรอบ พอหนุ่มหล่อโดนแอบมอง เขาเลยพาอลิสมาขึ้นรถแท็กซี่ ทั้งสองคนไม่ได้พูดอะไรกันเลยสักคำ แม้แต่ชื่อของเขาตอนนี้อลิสก็ไม่รู้ แต่เธอก็เลือกที่จะขึ้นรถไปซะได้ ไม่นานนักพอรถมาถึงยังที่หมาย ปรากฏว่าที่นี่ก็คือบ้านของพ่อหนุ่มปริศนา อลิสที่เหมือนต้องมนต์สะกดเข้าให้แล้ว ก็ดันเข้าไปในบ้านเขาซะได้ แล้วทันทีที่บานประตูปิดลง ไอ้หนุ่มไร้นามคนนี้ก็ได้ทำการสอยอลิสกลางอากาศทั้งชั้นวางหนังสือบนพื้นพรมเช็ดเท้ากระทั่งขอบโต๊ะขอบเตียง พอหนุ่มสุดหล่อนี่ก็เล่นลากอลิสหว่านไปทั่วทั้งห้อง อลิสที่ไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้มาก่อน เธอก็รู้สึกติดใจ พอหนุ่มรูปหล่อคนนี้เข้าให้แล้ว พอกลับมาถึงบ้านอลิสที่กำลังนอนอยู่กับเจคผู้เป็นแฟน เธอก็รู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก เพราะว่าเจคนั้นลีลาเขาห่วยแตกสุดๆไปเลย เช้าวันต่อมาระหว่างที่อริสกำลังเดินข้ามถนนแม่สาวแซบคนนี้ก็ได้แวะไปดูที่หน้าร้านของพ่อหนุ่มไร้นามคนนั้นอีกครั้งจนทำให้อริสได้เห็นหนังสือของชายหนุ่มที่มีชื่อของเขาเขียนติดเอาไว้ว่าอดัมเป็นนักปีนเขาผู้มีชื่อเสียงและพออริสได้อ่านหนังสือของอดัมด้วยในหนังสือก็เขียนเอาไว้ว่าอดัมเคยช่วยคนเอาไว้ได้6ชีวิตระหว่างที่เขากับเพื่อนปีนเขาอยู่ที่เนปาลแล้วยิ่งอริสได้อ่านหนังสือนี่มากเท่าไหร่เธอก็รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวทนไม่ไหวอีกต่อไปอริสรีบนั่งรถแท็กซี่ตรงไปที่บ้านของอดัมแน่นอนว่าทั้งสองคนนั้นก็ไม่ได้พากันมานั่งดู Netflix แต่พวกเขาเล่นออกกำลังกายโลดโผนกันอย่างไม่หยุดไม่หย่อนหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจออกกำลังกายไปหลายยกอริสก็ได้ถามอดัมเรื่องปีนเขาอดัมก็บอกว่ามันไม่น่ายินดีหรอกเรื่องที่เกิดขึ้นมีแต่ความตายผมสามารถช่วยเพื่อนได้6คนแต่ว่าเพื่อนของผมอีก3คนก็ไม่รอดมันผ่านมาแล้วตั้ง2ปีแต่ผมยังจำได้ไม่มีวันลืมหลังจากที่อดัมเล่าจบอริสก็ได้บอกความจริงไปว่าตอนนี้ฉันมีแฟนอยู่แล้วแต่เหมือนเจ้าอดัมมันก็จะไม่แคร์แล้วก่อนทั้งสองคนแยกกันอดัมก็ได้สั่งให้อริสไม่ต้องใส่ลิงน้อยกลับบ้านก็ได้ออกไปทั้งอย่างนี้เลยลมพัดเย็นดีหลังจากอริสออกมาจากบ้านของอดัมเธอก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นกำลังทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าความรักของเธอที่มีให้กับเจคมาตั้งหลายปีมันอาจถึงคราวต้องจบลงฉากต่อมาตัดมายังที่บ้านอริสก็ได้เข้ามาบอกเลิกกับเจคที่ตอนนี้เขากำลังนั่งดูแข่งฟุตบอลเจคพอได้ฟังก็ถึงกับทำหน้างงอยู่ๆมาบอกเลิกกันทำไมอริสจึงบอกความจริงไปว่าตอนนี้ฉันไปเจอคนใหม่แล้วเจคพอโดนบอกเลิกเขาก็พยายามถามโน่นถามนี่แต่ว่าตัวของอริสก็ไม่ขอทนอยู่อีกต่อไปเธอตัดสินใจเก็บข้าวเก็บของที่สำคัญแล้วรีบออกไปจากบ้านทันทีฉากต่อมาตัดมายังที่บ้านของอดัมอริสก็ได้เข้ามาเจอกับหญิงสาวปริศนาคนหนึ่งที่เธอเป็นคนมาเปิดประตูเรียกให้อริสเข้ามาในบ้านหญิงสาวคนนี้แนะนำตัวเองให้อริสรู้จักฉันมีชื่อว่าเดเบล่าเป็นพี่สาวของอดัมแล้วบ้านหลังนี้ก็ไม่ใช่บ้านของอดัมแต่เป็นบ้านของฉันคุยกันไปคุยกันมาเดเบล่าก็บอกว่าจริงๆแล้วบ้านของอดัมนั้นอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นักหรอกอริสพอได้ยินแบบนี้เธอจึงขอที่อยู่ของอดัมมาจากเดเบล่าฉากต่อมาอริสก็ได้มานั่งรออดัมที่หน้าบ้านของเขาไม่นานนักพออดัมกลับมาถึงที่บ้านทั้งสองคนก็ได้เข้ากอดกันอย่างดุเดือดจากนั้นอริสก็ได้บอกกับอดัมไปว่าฉันเลิกกับแฟนของฉันแล้วเช้าวันต่อมาอริสก็ได้ตื่นขึ้นมาเจอกับโจฮันนาเธอเป็นนักข่าวจากหนังสือพิมพ์เข้ามาเพื่อทำการขอสัมภาษณ์อดัมเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมของเขาหิมาลัยอริสพอรู้ว่าโจฮันนาเป็นนักข่าวเธอก็พยายามรีบหาเสื้อผ้ามาใส่แต่ว่าอริสก็หาตู้เสื้อผ้าไม่เจอจะเจอเพียงก็แต่ตู้ใบหนึ่งที่ถูกล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนา ไอ้เจ้าอดัมที่กำลังให้สัมภาษณ์อยู่พอเขาเห็นว่าอริสกำลังค้นข้าวค้นของอดัมก็เหมือนมีแววตาที่เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยหลังจากอาบน้ำแต่งตัวเสร็จอริสก็ได้ออกมาจากบ้านเพื่อรีบไปทำงานของตัวเองอย่างมีความสุขรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอนั้นช่างดูสดใสราวกับนางฟ้าเลยก็ว่าได้ฉากต่อมาหลังจากเลิกงานอริสก็ได้แวะมาเล่นปีนเขาจำลองในโรงยิมซึ่งเดเบล่ากับอดัมเป็นคนดูแลที่นี่อยู่หลังจากออกกำลังกายกันเสร็จอดัมก็ได้พาอริสมาสอยกันอีกรอบเรียกได้ว่าสอยกันวันละ 3 4 5 รอบเลยก็ว่าได้รายวันต่อจากนั้นอริสก็ได้ชวนเพื่อนรักอย่างซิลวี่มานั่งดื่มด้วยกันโดยสิ่งที่อริสอยากรู้ก็คือเรื่องของเจคเขาสบายดีหรือเปล่าซิลวี่ก็บอกว่าจะให้สบายดีได้ยังไงกันล่ะเจคเครียดหนักเป็นอย่างมากขนาดเขาสูบบุหรี่วันละไม่รู้ตั้งกี่ซองระหว่างทางที่พวกเธอกำลังเดินกลับไปที่บ้านจู่ๆมันก็มีอันธพาลคนหนึ่งเข้ามาทำร้ายร่างกายของอลิสจากนั้นคนร้ายคนนี้ก็ได้ขโมยกระเป๋าเงินของอลิสไปด้วยอดัมที่บังเอิญเดินมาเห็นพอดีเขาจึงรีบวิ่งไล่ตามคนร้ายไปอย่างเร็วพอจับตัวคนร้ายได้อดัมก็ได้จับหัวมันฟาดใส่ตู้โทรศัพท์ตามด้วยสาวหมัดต่อยหน้าของมันจนร่วงเท่านั้นยังไม่พออดัมยังใช้ประตูตู้โทรศัพท์ทำการกระแทกใส่หัวของมันซ้ำไปอีกหลายทีอริสพอเห็นเหตุการณ์แบบนี้เธอจึงรีบเข้ามาบอกให้อดัมหยุดได้แล้วไม่งั้นเขาคงตายแน่ๆอดัมที่ได้เห็นอริสวิ่งเข้ามาหาเขาจึงหันกลับไปกอดเธอแล้วด้วยอารมณ์ที่กำลังพุ่งผ่านอดัมก็ได้ขออริสแต่งงานด้วยกันอริสที่กำลังลงคารมจนหัวปักหัวปรำเธอจึงตอบตกลงไปทันทีส่วนด้านซิลเวียที่ยืนดูอยู่ข้างๆเธอก็รู้สึกว่านี่มันไม่ปกติแล้วต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่ๆฉากต่อมาหลังจากที่อริสกลับมาถึงที่บ้านเธอก็ได้เจอกับจดหมายฉบับหนึ่งที่ผู้ส่งเขียนระบุเอาไว้ว่าใช้หัวคิดดีๆสิอริสเธอรู้จักเขาดีแล้วหรออริสพอเห็นข้อความในจดหมายเธอจึงรีบหยิบไปถามอดัมอดัมพอเห็นก็บอกว่าแค่ของไร้สาระคงมีใครไม่ชอบหน้าเราละมังหลายชั่วโมงต่อมาอาดัมก็ได้พาอริสไปยังนอกเมืองเพื่อไปหาบาทหลวงทำพิธีแต่งงานกันอย่างเรียบง่ายหลังจากเสร็จสิ้นงานแต่งอริสก็ได้ถามว่าคุณรู้จักโบสถ์นี้ได้ยังไงกันอดัมก็บอกว่าที่นี่เป็นที่ของครอบครัวเขาเองผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดฉากต่อมาตัดไปยังสุสานหลังโบสถ์อดัมก็ได้พาอริสมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อเปลี่ยนไปใส่ชุดเดินป่าทว่าระหว่างที่อริสกำลังเปลือยกายอยู่นั้นอดัมก็ได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพของอริสที่ยืนคู่กับรูปปั้นในสุสานอริสที่อยากให้อดัมยอมรับในตัวของตัวเองเธอก็ไม่ปฏิเสธเท่านั้นยังไม่พออดัมได้หยิบปืนพลุไฟออกมายิงอีกด้วยเพื่อเป็นการฉลองที่เราสองคนได้แต่งงานกันอริสพอได้เห็นปืนเธอก็รู้สึกแปลกๆนิดหน่อยแล้วล่ะหลังจากแต่งตัวกันเสร็จอดัมก็ได้นำปืนไปเก็บในตู้ไว้เหมือนเดิมโดยเจ้าปืนกระบอกนี้ก็มีไว้ให้สำหรับคนเดินป่าหากเกิดเหตุฉุกเฉินสามารถยิงพลุไฟขอความช่วยเหลือได้เลยหลังจากนั้นอดัมก็ได้พาตัวอริสเข้าไปในป่า อริสถึงแม้ว่าจะไม่ชอบเดินป่า แต่ว่าตัวเธอนั้นก็ยังพยายามเดินตามอดัมไปเรื่อยๆ เพื่อทำให้อดัมประทับใจในตัวของเธอ ไม่นานนักทั้งสองคนก็เดินจนมาเจอกระท่อมหลังหนึ่งที่อยู่ริมแม่น้ำสถานที่ที่อดัมทำการสอยดาวอริสอย่างโลดโผนและพิสดารเรียกได้ว่าทั้งคู่นั้นร้องโหยหวนกันทั้งคืนเลยก็ว่าได้เช้าวันต่อมาพอทั้งสองคนกลับเข้ามาในเมืองอริก็ได้เห็นบทความของโจฮันนาที่ถูกตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ช่างเป็นบทความที่ดีมากจริงๆเพราะโจฮันนาเธอได้เขียนสรรเสริญอดัมไว้เป็นอย่างดีทว่าพอกลับมาถึงบ้านอริเธอก็ต้องตื่นตกใจอีกครั้งเมื่อจู่ๆเธอได้รับจดหมายอีกฉบับที่เขียนข้อความระบุไว้ว่าเป็นความผิดพลาดอย่างร้ายแรงที่แต่งงานกับอดัมอริพอเห็นข้อความแบบนี้เธอจึงคิดว่าอาจเป็นฝีมือของเจคก็ได้ เจคอาจไม่พอใจเขาจึงส่งข้อความแบบนี้มาแกล้งอริสจึงโทรไปหาเจคทว่าคนรับสายดันเป็นซิลวี่เพราะตอนนี้ซิลวี่เพื่อนของอริสกำลังคบอยู่กับเจคนั่นเองเท่ากับว่าข้อสงสัยของอริสก็ตกไปเพราะดูแล้วเจคนั้นไม่น่าจะใช่คนส่งข้อความนี่เลยสักนิดฉากต่อมาตัดไปยังงานเลี้ยงแห่งหนึ่งอดัมก็ได้พาอริสมาร่วมงานซึ่งงานนี้เป็นงานที่เธอไม่เข้าใจอะไรเลยสักอย่างอริสไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนพวกนี้เขาคุยเรื่องอะไรกันเธอจึงแยกตัวออกไปยืนดูรูปของอดัมแทนนั่นจึงทำให้อริสได้เห็นภาพถ่ายของอดัมที่ตัวของเขานั้นกำลังโอบไหล่ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่หลังจากนั้นไม่นานเดเบร่าก็ได้เข้ามาเจออริสในห้องน้ำโดยยายเดเบร่าเธอได้มอบสร้อยคอเส้นหนึ่งให้กับอริสเพื่อเป็นของขวัญที่อริสได้มาแต่งงานกับน้องชายตัวเองเช้าวันต่อมาระหว่างที่อริสกำลังนั่งประชุมอยู่จู่ๆนักข่าวโจฮันนาก็ได้ส่งแฟกซ์มาให้กับอริสโดยในข้อความแฟกซ์ก็มีลายมือเขียนเอาไว้ว่าบทความของอดัมมันช่างน่ารังเกียจเขาเป็นผู้ชายที่แสนเลวทรามเลวทรามแบบหาได้เปรียบไม่ได้แถมในเอกสารชุดนี้ก็ยังมีเบอร์โทรกับชื่อผู้ส่งมาอีกด้วยอริสพอได้เอกสารเล่มนี้มาเธอจึงรีบติดต่อไปทันทีจากนั้นอริสก็ได้เดินทางออกไปจากบริษัทเพื่อรีบตรงไปหาผู้หญิงในเอกสารที่ว่าฉากต่อมาตัดมายังบ้านของมิเชลอริสก็ได้อ้างว่าเธอนั้นเป็นนักข่าวที่ชื่อว่าโจฮันนาเพื่อทำการสอบถามข้อความในเอกสารแฟกซ์จากนั้นมิเชลก็ได้เล่าเรื่องกลับไปยังอดีตสมัยที่ตัวของเธอเคยได้เจอกับอดัมในงานปาร์ตี้มิเชลอ้างว่าเธอถูกอดัมล่วงละเมิดอย่างรุนแรงด้วยเหตุนี้เองมิเชลจึงอยากให้อริสนำเรื่องนี้ไปข่มขู่กับอดัมเราอาจหาเงินจากเรื่องนี้ได้เยอะมากๆเพราะถ้าเกิดอดัมไม่อยากให้เรื่องแดงแล้วก็เราอาจได้เงินมาใช้กันเป็นฟ่อนเลยล่ะอริสพอรู้เจตนาของมิเชลเธอก็บอกว่าสิ่งที่มิเชลพูดนั้นมันเป็นแค่คำพูดโคมลอยไม่มีหลักฐานอะไรเลยสักอย่าง ฉากต่อมาตัดมายังที่ร้านกาแฟอริสก็ได้เข้ามาขอโทษกับโจฮันนาที่เธอใช้ชื่อของเธอเพื่อไปพบกับมิเชลแล้วพออริสกลับมาถึงที่บ้านเธอจึงลองเปิดประตูของอดัมออกมาดูประตูที่ตัวของเธอไม่เคยคิดจะเปิดมันเลยสักครั้งนั่นจึงทำให้อริสได้เจอกับจดหมายจำนวนมากที่มีการระบุชื่อของผู้ส่งชื่อว่าอเดลเธอเป็นคนส่งมาให้กับอดัมโดยข้อความในจดหมายก็ระบุไว้ว่าอเดลต้องการยุติความสัมพันธ์กับอดัมเธออยากกลับไปหาสามีของตัวเองถึงแม้ว่าอดัมนั้นจะแซ่บมากขนาดไหนก็ตามอริสพอได้เห็นข้อความนี้เธอถึงกับขนลุกเพราะเหตุการณ์ในจดหมายมันคล้ายกับชีวิตของตัวเองมากๆทว่ายังไม่ทันจะได้เห็นข้อความทั้งหมดจู่ๆอดัมก็เปิดประตูเข้ามาในบ้านพอดีทำให้อริสนั้นต้องรีบปิดประตูก่อนที่อดัมจะขึ้นมาเจอพอทั้งสองคนได้อยู่ด้วยกันอริสก็แกล้งทำเป็นวิ่งเข้าไปกอดอดัมทำเป็นว่าเธอนั้นกำลังรอให้อดัมกลับมาบ้านพอดีพอถึงตอนเช้าอดัมก็ได้ถามอริสไปตรงๆว่าเมื่อวานคุณหายไปไหนมาผมโทรไปที่ทำงานไม่เจออริสจึงโกหกไปว่าฉันออกไปประชุมข้างนอกทว่าเรื่องก็ยังไม่จบอดัมหยิบสร้อยคอเส้นใหม่ของอริสขึ้นมาถามว่าคุณไปเอาสร้อยคอเส้นนี้มาจากไหนอริสจึงบอกไปว่าเดเบร่าเป็นคนซื้อให้กับฉันเป็นของขวัญที่เราสองคนได้แต่งงานกันยังไงล่ะไม่นานนักอริสก็ได้ถามอดัมกลับไปบ้างว่าเรื่องของมิเชลมันคือเรื่องจริงหรือเปล่าอดัมพอได้ยินชื่อของมิเชลเขาก็บอกว่ามิเชลนั้นก็เป็นแค่คนที่ชอบเรียกร้องความสนใจผมรู้จักเธอมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วล่ะพูดเสร็จอดัมก็รีบออกไปจากบ้านทันทีส่วนด้านอริสพอได้อยู่คนเดียวเธอจึงรีบกลับไปหาทางเปิดประตูบานก่อนหน้านี้อีกรอบแต่เหมือนว่าเจ้าอดัมมันก็จะรู้ทันเข้าแล้วอดัมจึงย้ายกุญแจไปซ่อนไว้ที่อื่นระหว่างที่กำลังหาทางเปิดประตูจู่ๆหูของอริสก็ได้ยินเสียงดังมาจากที่ประตูหน้าบ้านแล้วพอเดินไปดูเธอก็ได้เจอกับจดหมายอีกฉบับหนึ่งที่มีข้อความเขียนเอาไว้ว่าคุณจะปล่อยให้เขาไปไกลได้แค่ไหนกันแถมในซองจดหมายครั้งนี้ก็มีผ้าพันคอถูกส่งมาอีกด้วยอริสด้วยความสงสัยแบบสุดๆเธอจึงรีบโทรไปถามใครสักคนเพื่อหาที่อยู่ของคนที่ชื่อว่าอเดลหญิงสาวที่ปรากฏในจดหมายของอดัมก่อนหน้าฉากต่อมาตัดมายังบ้านของอเดลอริสก็ได้เข้ามาเจอแม่ของอเดลด้วยตัวของคุณแม่นั้นก็คิดเอาเองว่าอริสคงเป็นเพื่อนของลูกสาวตัวเองคุณแม่จึงเล่าให้อริสฟังว่าอเดลหายตัวไปกว่า8 เดือนแล้วอริสพอได้ยินถึงกับขนลุกแล้วพอเข้ามาคุยกันในบ้านคุณแม่ก็ได้พูดเสริมขึ้นมาว่าฉันได้รับการติดต่อจากลูกครั้งสุดท้ายก็ตอนที่อเดลไปปีนเขาที่เนปาลระหว่างที่กำลังนั่งฟังเรื่องของอเดลอริสนั้นก็ได้เปิดดูอัลบั้มรูปของอเดลไปด้วยจนทำให้อริสได้เจอกับภาพถ่ายของอดัมที่ปรากฏอยู่ในรูปถ่ายงานแต่งงานอริสจึงถามคุณแม่ออกไปว่า คุณแม่รู้จักชายคนนี้หรือเปล่าคุณแม่ก็บอกว่ารู้จักสิเขามีชื่อว่าอดัมเป็นเพื่อนนักปีนเขาของอเดลนั่นแหละอเดลเป็นคนที่ชอบปีนเขาเป็นอย่างมากถึงขั้นขนาดว่าเมื่อ2 ปีก่อนเธอกล้าเอ่ยปากออกมาเลยว่ายอมเลิกกับสามีก็ได้ถ้าตัวของเธอจะได้ปีนภูเขาส่วนด้านอเดลที่กำลังตั้งใจฟังเธอก็เปิดสมุดรูปถ่ายดูไปเรื่อยๆจนเธอได้ไปเจอกับรูปถ่ายสุดช็อกมันคือรูปถ่ายของอเดลที่ยืนเปลื้องผ้าอยู่หน้ารูปปั้นนางฟ้าในสุสานที่ตัวของอริสนั้นถูกเจ้าอดัมถ่ายภาพหลังจากแต่งงานภาพนี้มันดูเหมือนกับของอริสไม่มีผิดอริสพยายามกลั้นความรู้สึกเอาไว้ว่านี่มันต้องไม่ใช่เรื่องปกติแน่ๆขณะเดียวกันด้านคุณแม่ของอเดลเธอก็บอกว่าวันนี้คงเป็นวันดีเพราะนอกจากคนที่มาตามหาอเดลก็ยังมีอดัมเขาเองก็ได้โทรมาหาฉันด้วยเหมือนกันแล้วเหมือนกับว่าวันนี้อดัมก็จะมากินข้าวเย็นด้วยเขาอยากรู้ว่าเรื่องการสืบคดีอเดลไปถึงไหนแล้วอริสพอรู้ว่าอดัมกำลังจะมาที่นี่เธอจึงรีบหยิบรูปถ่ายของอเดลออกมาเพื่อรีบเพ่นออกไปจากบ้านหลังนี้ทันทีฉากต่อมาหลังจากที่อริสกลับมาถึงบ้านของอดัมปรากฏว่าวันนี้อดัมก็ยังไม่กลับมาถึงบ้านทั้งที่มันดึกมากๆแล้วด้วยความหวาดกลัวบวกกับการที่เธอไม่ไว้ใจอดัมอีกแล้วอริสจึงค่อยๆย่องขึ้นไปด้านบนของตัวบ้านเพื่อหยิบรูปถ่ายของตนที่อดัมถ่ายออกมาดูปรากฏว่ารูปถ่ายทั้งสองใบมันเหมือนกับของอเดลไม่มีผิดมุมกล้องเดียวกันเปลือยกายเหมือนกันเรื่องนี้มันดูน่าสยองแบบสุดๆไปเลยพออาบน้ำแต่งตัวเสร็จอริสก็ได้เจอกับอดัมที่ยืนอยู่ในเงามืดส่วนเจ้าอดัมนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงมันเดินเข้ามาจับตัวอริสกดลงบนโต๊ะกินข้าวตามด้วยใช้เชือกมัดแขนมัดขาของเธออดัมตั้งคำถามกับอริสว่าเธอแอบไปทำอะไรมาทำไมถึงต้องแอบตามสืบเรื่องของผมด้วยอริสพอโดนถามจึงบอกไปตรงๆว่าฉันเจอจดหมายของอเดลอดัมพอรู้ว่าอริสเจอจดหมายฉบับนั้นแล้วเขาจึงรีบวิ่งขึ้นไปด้านบนแล้วเปิดเข้าไปในตู้เก็บของเพื่อไปหยิบจดหมายของตนออกมาโยนให้กับอริสอ่านเพราะว่าตัวของอดัมนั้นเขาไม่มีอะไรต้องการปิดบังเธอเลยสักอย่างเรื่องทั้งหมดมันก็แค่อดีตมันเป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับเธอเลยสักนิดอริสพอเห็นว่าอดัมเริ่มควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้เธอจึงพยายามขอร้องให้อดัมช่วยแก้มัดให้กับฉันทีฉันผิดนักหรอไงที่อยากรู้เรื่องสามีของตัวเองเพราะฉันรักคุณมากฉันจึงอยากรู้เรื่องของคุณมากยังไงล่ะทว่าเจ้าอดัมเขาก็ยังไม่ยอมแก้เชือกให้กับอริสอริสจึงต้องโกหกไปว่าฉันอยากไปเข้าห้องน้ำรู้สึกปวดฉี่มากๆหลังจากอดัมแก้เชือกให้กับเธออริสจึงรีบปีนออกไปทางบันไดหนีไฟเพื่อรีบหนีออกไปจากบ้านอดัมพอรู้ว่าอริสหนีออกไปแล้วเขาก็พยายามวิ่งไล่ตามอริสไปติดๆแต่ว่าตัวของอริสก็ไม่ยอมหยุดวิ่งเธอวิ่งต่อไปเรื่อยๆด้วยความหวาดกลัวเธอกลัวเป็นอย่างมากจนเธอไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมอง ฉากต่อมาตัดไปยังที่สถานีตำรวจอริสก็ได้เข้ามาแจ้งความเพื่อให้ตำรวจตั้งข้อหากับอดัมว่าเขาคือคนที่ฆ่าอเดลแต่ทางตำรวจก็ไม่สามารถตั้งข้อหาอะไรได้เพราะหลักฐานที่อริสมีมันยังมีไม่มากพอขณะเดียวกันอีกฝั่งของห้องสอบสวนอริสก็ได้เห็นกับอดัมที่เขาเข้ามาตามหาอริสเพื่อนำรองเท้ามาให้กับภรรยาของตัวเองทว่าอริสนั้นเธอก็ไม่ยอมไปเจอกับอดัมเลยสักนิดฉากต่อมาตัดไปยังที่บ้านของเดเบล่าอริสก็ได้เข้ามาคุยกับพี่สาวของอดัมว่าเธอเจอเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับอดัมใครกันคืออเดลอเดลคือใครงั้นหรอเดเบล่าที่รู้ความจริงอยู่ในตัวของเธอนั้นก็ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับอเดลแต่ว่าเมื่อ2 ปีก่อนในรูปถ่ายใบนั้นที่เนปาลคนที่เจ้าอดัมยืนโอบไหล่อยู่นั้นเธอมีชื่อว่าฟรองซัวครั้งนั้นฟรองซัวตกจากหน้าผาสูงที่เนปาลแล้วจากหลักฐานที่มีระบุว่าอุปกรณ์ที่ใช้ยึดเกาะเกิดความเสียหายทำให้ฟรองซัวตกลงมาตายซึ่งคอเกี่ยวตัวนี้เป็นของปลอมอดัมอาจตั้งใจใช้ของปลอมกับฟรองซัวเป็นไปได้ว่าอุบัติเหตุในครั้งนั้นมันคือแผนการของอดัมตั้งแต่แรกส่วนเรื่องของอเดลเดเบร่าเองก็ไม่รู้เหมือนกันส่วนด้านอริสหลังจากได้ฟังเรื่องนี้จากปากของเดเบล่าเธอนั้นก็ยังไม่ยอมแพ้อริสตั้งข้อสันนิษฐานว่าอเดลอาจถูกอดัมฝังไว้ที่โบสถ์นั่นก็ได้ตามรูปถ่ายที่อริสได้มาจากแม่ของอเดลฉากต่อมาในระหว่างที่เดเบล่ากำลังขับรถพาอริสไปที่โบสถ์เดเบล่านั้นก็ได้รับสารภาพว่าเธอเป็นคนส่งโน้ตปริศนาไปให้กับอริสเพราะว่าเดเบล่าพยายามเตือนอริสให้เลิกกับอดัมแล้วสาเหตุที่เดเบล่าไม่กล้าบอกตรงๆเพราะเธอกลัวว่าอดัมอาจจะฆ่าเธอด้วยก็ได้วินาทีเดียวกันด้านอดัมตอนนี้เขาก็ได้เข้ามาที่บ้านของเดเบล่าทำให้อดัมรู้แล้วหรอว่าพี่สาวกับภรรยากำลังตรงไปที่โบสถ์ตัดกลับมาที่ฝั่งของอริสและเดเบล่าพอทั้งสองคนมาถึงยังตำแหน่งรูปปั้นนางฟ้าพวกเธอก็รีบใช้พลั่วขุดหลุมกันอย่างเร่งรีบกระทั่งคนที่เจอศพก่อนก็คืออริสนั่นเองเธอเจอศพของหญิงสาวคนหนึ่งที่ในหลุมมีสร้อยคอสวยๆอยู่ด้วยสร้อยคอเส้นนี้มันเหมือนกับที่เดเบล่าให้กับอริสไม่มีผิดอริสพอเห็นสร้อยคอเธอจึงรู้ทันทีว่าคนที่ฆ่าอเดลนั้นไม่ใช่อดัมแต่เป็นยายเดเบร่าเองต่างหากแล้วสาเหตุที่เดเบร่ายอมพาอริสมาที่นี่ก็เพราะว่ายายเดเบร่ามันตั้งใจจะฆ่าอริสนั่นเองด้วยความโมโหอริสจึงง้างหมัดต่อยใส่เดเบร่าไปหนึ่งทีแต่ว่าเดเบร่าก็เหนือกว่าเธอจับอริสทุ่มลงบนพื้นพร้อมๆกับตะโกนบอกอริสไปว่าอดัมเป็นของฉันแค่คนเดียวฉันรักอดัมมาตั้งแต่เกิดแกคิดว่าใครกันล่ะที่สอนเขาให้เป็นคนแซ่บขนาดนี้ส่วนด้านยายอเดลมันก็เป็นคนที่เข้ามาแย่งความรักจากอดัมไป มันถึงต้องลงไปอยู่ในหลุมแบบนี้ยังไงล่ะ พูดจบยายเดเบล่ามันก็พยายามใช้พลั่วฟาดใส่อริสทว่าทันใดนั้นอดัมก็วิ่งเข้ามาต่อยเดเบล่าจนล้มลงกับพื้น ทีนี้แหละอดัมก็รู้ความจริงแล้ว ว่าคนรักเก่าของเขาอย่างอเดลหายตัวไปอยู่ที่ไหนกัน ที่แท้ยายเดเบล่าก็เป็นคนฆ่าอเดลนั่นเอง รวมไปถึงเรื่องปีนเขาเมื่อ2 ปีก่อน คนที่วางแผนฆ่าฟรองซัวก็คือยายเดเบล่าเองนี่แหละ แต่มันกลับไปกล่าวโทษอดัมที่เป็นคนสับเปลี่ยนคอเกี่ยวน้ำแข็ง จนทำให้ฟรองซัวตกลงมาตายกลับมายังปัจจุบันยายเดบาร่าที่ยังไม่ยอมแพ้ มันก็พยายามหยิบพลั่วขึ้นมาทุบใส่อดัมอีกรอบ แต่ว่าทางอริสที่วิ่งไปหยิบปืนพลุไฟมาพอดี ตัวเธอนั้นก็ได้ลั่นไกปืนยิงใส่เดเบล่าจนเธอล้มหมดสติลงไปในที่สุดขณะเดียวกันด้านอดัมพอได้รู้ความจริง เขานั้นก็รู้สึกเสียใจมากๆ คนรักอย่างอเดลที่ตามหามามากกว่า 8 เดือน ถูกฝังพอพี่สาวตัวเอง ส่วนด้านอลิสพอได้รู้ความจริงทั้งหมด เธอก็ทำได้เพียงแค่ยืนดูอดัมอยู่ไกลๆ เช้าวันต่อมาตัวของอดัมนั้นก็ถูกตำรวจพาไปสอบสวนที่โรงพัก ส่วนด้านของอลิสเธอก็พยายามนึกทบทวนกลับไปยังอดีตที่ตัวของเธอนั้นได้เห็นหน้าของอดัมเป็นครั้งแรก ถ้าหากวันนั้นอลิสเธอไม่ได้เงยหน้าขึ้นมาดูอดัมชีวิตของตัวเธอก็คงไม่ต้องมาเจออะไรแย่ๆแบบนี้แน่ๆ2 ปีต่อมาอลิสที่กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติในวันหนึ่ง เธอก็มาเอิญได้เจอกับอดัมอีกครั้ง ทั้งสองคนยิ้มให้กันเบาๆ ยิ้มให้แก่ความทรงจำอันแสนมีค่า ความทรงจำที่พวกเขานั้นจะเก็บไว้ในใจไปตลอดกาล แล้วเรื่องราวของ Killing Me Softly ร้อนรักลอบฆ่าก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ